สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ข้าวแลงนะคะเนาะมาพ้อพบพ้อกันเก่านะคะเนาะข้าวแลงตามเวลานัดตามเคยนะคะพี่น้อง มื้อนี้สิมาพาพี่น้องมากินซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ใส่งา นะคะซุปหน่อไม้ใส่งาแล้วก็ใส่พริกขั่ว มีนึ่งข้าวเหนียวนำค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวก่ำเนาะค่ะเนาะนึ่งข้าวก่ำนำ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะมาลุยกันเลยค่ะพี่น้องหิวข้าว ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปซดน้ำต้มหน่อไม้ แซ่บๆค่ะ อันนี้ ใส่ขั่วงาขาวค่ะพี่น้อง ขั่วงาขาวแล้วก็ พริกขั่ว พริกขั่วแล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว อืม นึ่งข้าวก่ำค่ะ ข้าวติดมือ ข้าวข้าวก่ำร้อนๆค่ะพี่น้อง ร้อนตาดๆอยู่ อืมมันขึ้นอายอยู่ค่ะ นึ่งร้อนๆพอดีแล้วค่ะ ผักนี่ออร์แกนิกด้วยค่ะเนาะ ปลูกไฮโดรโปนิกค่ะปลูกอยู่ห้องใต้ดิน ผักกาดบ้านเฮาค่ะ หน้าหนาว ปลูกข้างนอกไม่ได้ค่ะ ปลูกอยู่ ห้องใต้ดินแล้วก็เปิดไฟให้ ไฮโดรโปนิก ซื้อหน่อไม้หน่อไม้ไอ้ หน่อไม้กล่องมาค่ะหน่อไม้ปักหน่อไม้กระป๋องมา แล้วมาต้มใส่ น้ำยานาง พร้อมกับน้ำปลาแดก แล้วก็ขั่วงาค่ะพี่น้อง ขั่วงาแล้วก็ขั่วข้าวคั่ว กับพริกป่น พริกป่นนี่ขอแนะนำเป็น พริกขั่วแล้วนะคะมันจะหอม พริกแห้งขั่วนะคะ จะหอม นำมาตำใส่กัน ใบผัก อืมมี ใบ <coughs> มะกรูด หน่อยๆพอหอมค่ะ ผักซื่อ แล้วก็ หอมบัวค่ะ กับปรุงรสด้วยชูรส น้ำปลา ผู้ใดมัก รสออกส้มกับบีบบักนาวลงน้อยนึงค่ะพี่น้อง อันนี้เอาใส่ไอ้มะนาวใส่กีบหนึ่ง บ่ใส่หลายค่ะบ่ใส่หลายเพิ่นจะผสมคัก เรียนก็ไปโรงเรียนเลยพี่น้อง เรียนเรียนก็เปิดเทอมวันที่แปด เปิดเรียน หยุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดธันวา เป็นวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสกับเทศกาลปีใหม่ หยุดติดต่อกันเลยค่ะ นะครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะมันสิข้าวแลง มื้อเช้าก็ไปโรงเรียนค่ะ หิมะตกเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ หิมะตก หนาวค่ะเป็น หนาวอากาศหนาว อืม มื้อแลงก็ อยู่ที่ลบ สิบเจ็ดสิบแปดองศามื้อแลง จะว่า ไอ้กรมอุตุเพิ่น พยากรณ์ไว้เนาะค่ะ ว่าวัน วันพฤหัสวันศุกร์สิมานี่ค่ะ สิติดลบอยู่ประมาณลบสามห้าลบสามสิบลบสามสามสิบห้าลบสามสิบหกนะคะพี่น้อง พอดีไอ้ พายุหิมะค่ะ พายุหนาวเข้ามา อันนี้ก็บ่ถือว่าหนาวปานใดค่ะพี่น้อง ทุกปีก็สิ หนาวตั้งแต่พฤศจิกาพู้นค่ะแต่ปีนี้น่ะ ปีนี้น่ะเพิ่นก็มีหิมะเนาะค่ะ ซุปีนี่สิมีตั้งแต่พฤศจิกาพู้นเป็นต้นมา มีปีนี้แหละที่ หิมะบ่มี เพิ่นก็มาตกนี่ค่ะ ผักกาดบ้านเฮาแซ่บๆไฮโดรโปนิกนะ ปลูกอยู่ตารางค่ะ อยู่ห้องใต้ดิน ผักยามหนาวนี่สิแพงค่ะอยู่แคนาดา พวกสินค้าอาหารการกินน่ะ ขึ้นนะคะราคาขึ้นหลายเลย อันที่บ่ขึ้นอย่างเดียวก็คือแรงงานค่ะ ค่าแรงนี่บ่ขึ้น ลูกชายค่ะเพิ่นอยากกินข้าวเหนียวนำ มีหมาอยู่นี่ค่ะ เอาข้าวเหนียวให้หมากิน เพิ่นกินข้าวเหนียวค่ะ แต่ว่าเพิ่นกินบ่หลายเพิ่นกินนิดๆกินพอได้ซิม ค่าแรงอยู่ สาขาชีวานี่ค่าแรงขั้นต่ำมันสิเป็น รายชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงหนึ่งก็สิอยู่ที่ประมาณสิบห้าดอล อยู่ต่ำสุด ก็คือของกรมแรงงานน่ะค่ะเขาสิกำหนดไว้เลยว่าต้องจ้าง บ่ต่ำกว่าสิบห้าดอล ต่อชั่วโมง มื้อหนึ่ง ต้องบ่ให้แรงงานเฮ็ดงานเกินสิบชั่วโมงค่ะ ถ้าเกินสิบชั่วโมงอันตราย ร่างกาย มีเพื่อนๆหลายคน เพิ่นทักมาถามอยู่ค่ะว่า ซื้อรถอยู่นี่เนี่ย ต้อง ใส่เอกสารหยังแหน่ว่าซั่น สิซื้อรถอยู่แคนาดานี่ ประการแรกเลยนะคะเด้อ ต้องมีใบขับขี่ค่ะพี่น้อง ต้องมีใบขับขี่ ถ้าบ่มีเงินเนี่ย บ่มีใบขับขี่ ถ้าบ่มีเงินหรือว่าถ้าบ่มีเงินนี่ก็ผ่อนได้ค่ะถ้ามีใบขับขี่ แต่ว่า ถ้าบ่มีใบขับขี่แล้ว สิเป็นเจ้าของรถบ่ได้ค่ะพี่น้อง สิบ่ให้ซื้อเนาะค่ะเนาะ ถึงสิซื้อเงินสดเขาก็บ่ให้ซื้อค่ะพี่น้อง เขาบ่ขายให้ ต้องมีใบขับขี่ การสิสิได้ใบขับขี่มาได้นั่น ต้องไปสอบค่ะพี่น้องต้องไปสอบเอา ต้องไปสอบเอาใบขับขี่ ที่โรงเรียนค่ะ เขาสิมีวิชาเรียนวิชาชั่วโมงเรียนใบขับขี่เนาะค่ะเนาะ ชั่วโมงเรียนกฎจราจรค่ะพี่น้อง คนครบอายุเด็กน้อยเด็กน้อยนักเรียนครบอายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ย ต้องได้เรียนวิชานี้ค่ะ วิชาเรียน เรื่องกฎหมายเอ่อกฎจราจร <coughs> เรียนกฎจราจรแล้ว พอเรียนจบคลาสแล้ว ครบ unit ที่เขาบังคับแล้วเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิพาให้ไปสอบค่ะ ไปสอบ ได้ใบไอ้ learner ใบขับขี่ learner มา learner นั่นก็สิขับรถได้อยู่ประมาณหนึ่งปีค่ะ แต่ว่าห้าม ห้ามมีผู้โดยสารให้ขับเจ้าของได้ แต่ว่าห้ามมีผู้โดยสาร จนครบหนึ่งปีค่ะพี่น้อง ก็ให้เรียนซะก่อน เพิ่นเลื่อนเนอะ อืม เหงื่อปาก อืม ข้าวเหนียวข้ามมือพี่น้อง ข้าวเหนียวติดมือครับ ข้าวกำมือ เหนียวติดมือ
Malcolm, have you got the latest tidal readings from the rig? Lost the signal from the monitoring station. What was the last reading before we lost the signal?
เขาเลยค่ะ ข้าวเหนียวติดมือหลาย อิ่มเลยได้อค่ะพี่น้องบ้านเนี่ย สำหรับคลิปนี้ ก็ขอ อวยพรให้ พี่น้องสุขุสุคน อยู่ดีไม่แห้ง กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะคะเด้อสำหรับมือใหม่หัดครับ ยัง ช่องนี้เป็นช่อง ช่องหัดเล่นเนาะค่ะเนาะ ช่องฝึกเล่น กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ ก็ขอให้จบไปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ